So twerky, bitch.
สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้ว BanBor นะฮะ วันนี้เรามาวันเกิดของบังนะฮะ และที่ขาดไม่ได้เลย สปอนเซอร์เรา เอ เจ มาอีกแล้วคลิปนี้ ได้ใช้งานจริงนะฮะ ของจริง
เครื่องครัว เอ เจ ครบครัน
ครบครันคุ้มค่า confirm นะฮะ
คุ้มค่า
ลูกค้ารักตาย โปรโมททุกคลิป ใช้จริงนะอันนี้ใช้จริง
เดี๋ยวเรากินชาบูกัน
กินชาบูกัน
แต่อันนี้ไม่ใช่ชาบูร้อยเม็ดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นกินไม่ได้ มีแต่เราเนี่ยกินกัน
ประมาณนี้ครับ
ดูดูดูหน้าเจ้าของวันเกิดหน่อยดูหน้าเจ้าของวันเกิดหน่อย
นี่กำลังจุดเตาเลย กำลังจุดเตาครับเดี๋ยวมีหมูกระทะด้วย
นี่ของจริงใช้ทุกคลิป
เตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่น อิน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี
ใช่ครับ
หาซื้อได้ที่ Top Value
ท็อปแวลูกับช็อปยี่สิบสี่นะฮะ หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย
นะ
คลิปนี้ขออภัยอาจจะมีเสียงเจียวจ้าวนิดหน่อย เพราะว่าวันเกิดก็ต้องธรรมดานะฮะ
เรียวๆเลยครับ
เรียวๆ
นี่
ใส่ให้
อร่อย
หืม
อะไร
อร่อยแล้วแป๊บ
เดี๋ยวนะ
เอา
นึง
เอากุ้ง
นะ
กุ้งนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ ก็ป่าถาม
ใส่แล้วบอกใส่
ครับผมวันนี้เราวันเกิดบัง จะ
ปลาหมึกเป็นไงบ้าง
ขออภัยถ้าเสียงดังนะฮะ
ปลาหมึกลองชิมเป็นไง กุ้งอร่อยครับอ่ะกุ้งอร่อยอ่ะเดี๋ยวผมใส่ฮะ
วันเกิดก็จะเสียงประมาณนี้แหละ
ใช้เตา เอ เจด้วยนะครับ
ใช้เตา เอ เจ นะฮะ ผู้สนับสนุนหลัก
มัน
กุ้งมีอีกนะแต่ว่าฉันไม่ได้ใส่
อันนี้ซื้อป้ามาก็อร่อยนะเจ๊ กุ้งอ่ะ
ครับอ้วน อืม มันมีอะไรหอมกระเหลี่ยม
ไอ้แดงๆอ่ะ
หอมพริกมันอะ อะไรแดง
ขวามือ
นี่เหรอ
อันนี้ไก่
ไม่รู้อะไรอ่ะ
อันนี้ไก่
ที่ไหน
สามชั้น
สามชั้นบาร์บีคิว
ไม่มีไก่ครับ
นี่ครับเบคอน
ไม่ใช่เบคอน อันนี้สามชั้นไม่หมาก อันนู้นเบคอนจ้า
เบคอนอยู่นี่ครับ
ปิ้งหรืออะไรล่ะ ปิ้ง ปิ้งใช่ไหมรอก่อนนะ
ปิ้งอะน้ำได้หมด
อันนั้นต้องปิ้งถึงจะอร่อยอ้วน สันคอสไลด์เยอะๆจ้า อันนี้ยังกินไม่ได้นะ เดี๋ยวกินเข้าไปเป็นผีดิบเลย
คนอาจจะดูเยอะเหมือนซุกี้ตีน้อยก็ได้นะ
เหมือนนั่งอยู่ร้านซุกี้ตีน้อยแต่จริงๆไม่ใช่ อันนี้บ้านเราเอง
รีวิวเขาดูกูเล่นเกม
ขอบคุณหกร้อยวิวเจ็ดร้อยวิวด้วยเจ็ดร้อยเออเจ็ดร้อยวิวด้วยซุกี้ตีน้อย
ไม่ธรรมดา
แล้วอย่างนี้เขาบอกสุกี้ตีน้อยกินแล้วไปบริจาค
เออไปบริจาคนี่นะ
กินฟรี
แต่นี่ครับหม้อ เอ เจ ครับ ไฟแรงมาก
ขอบคุณ เอ เจ ด้วยนะคะ ที่สนับสนุนหลักของช่องเรา
เครื่องครัว เอ เจ
ครบครันคุ้มค่า confirm นี่โอ้ลิ้นพันหมดแล้วตอนเนี้ย
เตรียมกลับบ้านแล้วนะ
ครับผมตั้งแต่เช้าเย็น
เตาเขาดีจริง เตาเขาดีจริง แรงดี เตาเขาโอเคเลยอ่ะ
ราคาไม่แพงด้วยนี่หลักร้อยไม่ถึงพันได้เตาแบบนี้เลยนะครับ
ปลาหมึกก็อร่อยนะ
พร้อมหม้อเลยนะหม้อสแตนเลสอย่างดีพร้อมฝาปิด
พี่อ้นบอกกุ้งโอเค
กุ้งอร่อย
เนี่ยที่อย่างเงี้ยผมบอกผม confirm มา
กุ้งของป้าก็เกือบเดือบกุ้งก็อร่อย
มีคนเยอะไปหน่อยนะครับ
อันนี้ยังไม่ครบนะฮะ
ใช่
เจ้าแม่กินผัก
Two hours later.
วันที่สิบหกเจ๊แขก
สู้ไม่ทันสู้ไม่ทันอันนี้
ชิวๆกันไปชิวๆกันไปแล้วกันหนาวๆส่วนอะไรร้อน
ใครเจ๊แขกนะ มาทำอะไรนะเธอร้านยำแหกปากแหกปาก
จะหมดแล้วนะครับ
พูดอะไรเรียบเรียงคำพูดร้านยำตกปากตกปากทำไมจะให้มาเจ๊แขกแหกปากมาขายหรือมาอะไรตอนไหนนะ
ๆไปกินข้าวแกงห้าบาทเลยหน่อย
ไปเลย
ยังไม่อิ่มเลยนะ
ไหวไอ้เหี้ยกว่าจะขับรถไปถึงหิวอีกอ่ะ
แต่เสือลูกลงเลิกหน้านะ
ไปดิ
แต่มึงก็ไม่เอาอีกข่าวมานะ
ได้เลยจัดไปสบายป่ะขอห้าร้อยแวะเติมน้ำมัน
ไม่ไม่ไม่กูไม่เติมให้กูเลี้ยงข้าว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้กูเลี้ยงข้าวแล้วจะไม่ให้กูเติมน้ำมันน้ำมันไม่ได้ไม่ได้ว่าอย่าลืมมากินนะ
หม้อเป็นไงบ้างหม้อหม้อ
โอ้โหหม้อเอเจเขาดีมาก ตามสโลแกน
ถอดเสื้อได้อะ
อะไรวะ อะไรวะครบครัน
เครื่องครัว เอ เจ
ครบครันคุ้มค่า confirm
confirm ครับ ที่ใช้ยังไม่ได้ปิดเลย
มันดูดีเลยเพื่อน
ได้เวลาเป่าเค้กแล้ว
ได้เวลาเป่าเค้กแล้วครับผม เค้กร้านการเวลานะฮะ
เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ ปิดคลิปเลยท่าน
ครับผม
เจ้าของวันเกิด
นี่ครับวันเกิดของบังอ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับเสื้อ BanBor สั่งได้ที่แฟนเพจ Facebook BanBor นะครับผม สำหรับวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ